สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เกือบแพ้แต่ชนะมาเป็นยังไงครับวันนี้มหาเก้าลงอีกแล้วครับ เนื่องจากแฟนคลับไม่ว่างกระดานที่หนึ่งครับ วันนี้ลุยเองกระดานที่หนึ่ง มาจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ วันนี้ลงเล่นเอง ฝีมือไม่เท่าไหร่วันนี้นะครับ สมาธิไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ออกเดินก็ไม่ค่อยสวย ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ วันนี้สู้กับหมากฮอตขั้นเทพที่ จัด ผู้เล่นไว้แข็งพอสมควรครับ ครับ ต้องหลบไว้ก่อน ต้องระมัดระวังในการเดินเป็นอย่างมากนะครับ เนี่ยครับเดินตรงนี้ไม่ค่อยสวย ต้องแลกเข้าไปแล้วครับ แลกเข้าไปแล้วก็ถูกคู่ต่อสู้ลุกราน ปิดไว้ นะครับเริ่มไม่สวยแล้วครับ ตรงนี้ ก็ถูกกินฟรีได้ใน อีกไม่ช้านะครับถูกกินฟรีแน่นอน นี่ครับ อย่างนี้ก็ไม่รอดแล้วครับ หาทางเข้าฮอต ครับถูกกินฟรีไปแล้วหนึ่งนะครับเสียเปรียบแล้วครับ กินคืนได้ไหม ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ถูกกินหมากไปอีกก็ ทำให้ หมากร่อยหรอลงไป หมากเสียเปรียบ นี่ครับ เข้าฮอตดีไหมก็ไม่ได้นะครับก็ ถูกค่าฮอตอยู่ดีครับ นี่ครับ มาถึงตอนนี้ หมากก็น้อยกว่า แต่ว่า ด้วย โอกาสนะได้กินฟรีคืน ครับ เกือบไปแล้วสำหรับกระดานนี้นะครับกลับมาเสมอครับ ตัวรอดได้ครับ กระดานนี้เกือบแพ้ แต่เอาตัวรอดได้ เสมอกันครับ มาชมกระดานต่อไปเลยครับกระดานที่2กระดานสุดท้าย กระดานนี้ต้องชนะนะครับ เสมอไม่ดี แพ้แย่นะครับต้องชนะเท่านั้น ถ้าแพ้ก็เสียยี่ห้อ หาช่องทางที่เอาชนะให้ได้นะครับในกระดานที่2กระดานสุดท้ายนี้นะครับ นะครับ ยังสูสีกันครับ ถูกแลกแล้ว สกัดไว้ก่อน ครับต้องหาทางเส้นสักตัวก็เพื่อจะ แลกกับฮอต ไปช่วยกันเพื่อเส้นครับ ตัวไหนดี เส้นตัวเดียว เส้นไว้ก่อนครับ เข้าฮอตไปเลย เขาก็เส้นเหมือนกันนะครับ เรามีโอกาสได้เปรียบ เข้าฮอต หาทางกินตัวนี้ฟรี อะไรกินครับ เอาละครับได้เปรียบแล้วครับ ต้องรักษาความได้เปรียบไป อ้าวกันเทพยอมแล้วครับ อย่างนี้ยอมแล้วก็ถือว่ากระดานนี้ ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ จบเกม ชนะ 1-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ